ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หัวค่ำตานอนสี่ทุ่มโน้น
เอ้า อย่างนี้อ๋อสี่ทุ่มอ่ะตางั้นวันนี้ตานอนสักสองทุ่มมาแล้วสี่ทุ่มตื่น
อืม <laughs> ได้ได้
เดี๋ยวผมพาตาไปเที่ยว
อ๋อ
ไปเดินเล่นกาดหน้ามอดีไหม
เหรอ
ใช่
จริงเปล่านะ
จริงตา
เฮ้ยอย่าแก
จริง
ส่งคลิปไปให้ยายดูตาก็คอขาด
ผมพูดจริง เฮ้ยผมไม่ได้พาตาไปเที่ยวอย่างนั้น
ไม่ได้หรอกเออตาบอกแต่แม่มันยุ่งอ่ะ
ผมผมไม่เที่ยวอย่างนั้น
ตาหัวเราะได้ป่ะ
<laughs> ตา ตากลัวยายแป๊ด
แม่มัน แม่แม่มันถักตาเข้าห้องหมอนวดเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่จริงไม่จริงเอออันนี้ไม่จริงโอ้ตาตาพูดงี้ได้ไงผมฟ้องยายแป๊ดนะ แสดงว่านี่ทุกคนแสดงว่าอะไรคุณตาอยากไปคุณตาพูดเลยโอ้โหไม่มีในหัวผมเลยนะเมื่อกี้
เออ
อยู่ๆวิ่งขึ้นมาเลย
เนี่ยแม่แบงส่งไปให้คุณยายยายบินมาด้วยเลยบินเหมาลำ คืนนี้เลย
ของจริงแล้วตาเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกสนุก
สุดยอดนะสนุกสนุกอูตาตาขับแลมโบอ่ะจากปลายลงเชียงใหม่อ่ะวันนี้คือแบบโคตรตึงตึงมากขับคนเดียว
มาก
แล้วตอนนี้เอสก็กำลังจะเขาเรียกว่าอะไร นี่เฮ้ยไปจมน้ำ ไอ้ไปจมน้ำเอานี่ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตีน <laughs> โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณมากสายเปย์ทั้งหลายบอกกับน้องๆก็วันนี้หวังว่าจะดูไลฟ์สดของผมแล้วก็
แต่น่ากินดิ
ตลกขบขันกันนะวันนี้ก็อย่าซีเรียสครับแล้วก็อย่าลืมไปดูเพลงใหม่ของสามสาวด้วยอะไรนะ แสนแสนพอดี เออนั่นแหละ ก็นั่นแหละฮะแล้วก็รอดูคลิปคุณตาออสสายซิ่งลัมโบ ของแท้
มีด้วยเหรอมีออกด้วยเหรอ
มีตาโอ้โห ตาฮอตอยู่แล้วนี่เดี๋ยวเรากิน
ตาออนไม่ป๊อตอยู่แล้ว
นี่ตาออสไม่ป๊อตอยู่แล้วคำใครมาคุ้นๆตาออสไม่ป๊อตแต่กลัวยายแป๊ดนะครับ
ตาออนไม่ป๊อตอยู่แล้ว
นี่ เออของแท้
สู้ไม่ได้อยู่คนเดียวยายแป๊ดนี่แหละ
เออยอมให้เธอแล้วทุกทาง
ออนไม่สู้ได้หมด
นี่ ความรักที่ยั่งยืนฮะก็คือเราจะต้องกลัวแฟน ไม่ไม่ไปเกี่ยวหรอกก็คือตาออสเขาให้เกียรติแฟน ตาออสเนี่ยผมลงไลฟ์แล้วสรุปตาออสไปป่ะหมอนวด ผมลงไลฟ์แล้ว
อ้าว ถ้าแบงค์จอง เฮ้ยเราเจ๋งแจ๋วเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
<laughs> ผมยังไม่ลงไลฟ์เลยตา
กูใส่หนอกไปแล้วเนี่ยตายดูแล้วตายแน่
<laughs> ผมแกล้งผมแกล้งพวกเราไม่อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ยายดูแล้วเหมาเครื่องบินมาคืนนี้
<laughs> ยานั่งไพเอ้ยยายนั่ง private jet มาหาเลย
หามกูมึงซ่าเหรอ
ห่างกูมึงซะละ ตาออสโคตรฮาตาออสว่างๆถ้าตานอนดึกๆเดี๋ยวผมพาไปบ้านผีตาไปปะ
โอ้ไปสิ
รอดู
เดี๋ยวจับมัด
เดี๋ยว
สินมัดขอหวยไม่ไม่
นี่
ไม่หวยไม่ปล่อยนะ
เอ
พอสภาพทิศขึ้นมันต้องละลายผีละลายใช่ไหม
อ อ่าผีเหลือไอติมถามก่อน
เออ
ไอ้ไปแม่งไอ้ไปแม่งขำคาบ่ออยู่แล้วนะ
เอาเอาสายสิญจน์มัดผูกขวาขาเตียงไว้เลย
อุยตาออนนี่ของจริงคือเมื่อก่อนตาออนนี่เขาเป็น อะไรนะกรมป่าไม้
ผมป่าไม้
ใช่เป็นรุ่นรุ่นนู่นเลยสืบใช่ไหมรุ่นรุ่นอาสืบนะสืบเลย
ใช่ ก่อนก่อนก่อนสืบ
ก่อนนี่เหรอครับ
ก่อน ก่อนประมาณปีสองปีแหละ
ใช่เหรอ ตาเป็นรุ่นพี่เขาอีกเหรอ
รุ่นพี่แต่คนละโรงเรียนตามโรงเรียนป่าไม้
อ๋อ
เราแต่ว่าตาสืบก็จบวรรณศาสตร์
อ่าเนี่ยรุ่นใหญ่
ตาจบโรงเรียนป่าไม้รุ่นสิบเอ็ด
อ่าเนี่ยเราแสดงว่าตาก็เคยเจอเขาอยู่แล้วแหละ
เคยเจอ
เคยเจอเนี่ยฮะก็คือตาเขาเป็นรุ่นแบบบุกเบิกตั้งแต่ เอาจริงๆตั้งแต่ปลายตาก็เคยมานะ แล้วถึงตามารอบนี้ตาบอกว่าโอ้โหเปลี่ยนมาเยอะเมื่อก่อนนี่แถวนี้แบบ
สามสิบสองปีที่แล้ว
มีวัวมีเสือมีหมดแล้วนะแถวนี้
ใช่มีหมด
น่าจะมีนะเดี๋ยวนี้หายหมด
ก่อนป่าทึบมาก
เดี๋ยวนี้หายหมดป่าเปิด
ก่อนป่าเยอะมากไอ้สักนี่โอ้โหอย่างนิ้วมือขึ้น
ใช่ ไม้สักคือเยอะมาก
ทียิบเลยเยอะมาก
ตาก็ล่อไปประมาณครึ่งเขาแล้วอะ
เอ้ย
ลอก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 มุกมุกมุก
ตาเอาได้ไงเรา
ตาไม่เอาตาเขารักป่าไม้อยู่แล้ว
จับตาเข้าคุกเลยเป็นป่าไม้ก็ต้องรักต้นไม้สิ
เออ ใช่
ตาไปที่ไหนตาจะไปไหว้ศาล ศาลชาวบ้านที่ก็มีเนี่ยศาลประจำหมู่บ้านจะบอกว่าที่มาอยู่เนี่ย
ฮะ อ่า
มาช่วยดูแลรักษา
ฮะ
ไม่ใช่มาทำลายป่าไม้ต้องผมเป็นป่าไม้ต้องรัก
อ่า
มาเนี่ยไปเวลาประชุมชาวบ้านนะผมมาดูแล
ครับ
ช่วงที่ผมอยู่แต่คนที่อยู่จริงๆก็คือเขาตั้งแต่เกิดจนตาย
อ่า ฮะ
เราจะบอกเขาว่าให้ประโยชน์ยังไง ทางตรงทางอ้อมใช่ไหมคุณอยู่เนี่ยมีทางตรงก็คือเก็บผักเก็บหญ้าเก็บอะไรกินเขาไม่ได้จับเขาไม่ได้หวง
ฮะ อ่า
ใช่ไหมเก็บให้มันพอดีกินกันใช่ไหม
เนี่ยดู mindset
อ่าใช่ป่ะ
อันเนี้ยคือ mindset ของกรมป่าไม้แต่ถ้ากรมป่าไม้เจอพวกกระรอกหมูป่าและยิงเลย ยิงเลยเพราะว่าไม่ใช่กรมไม่ใช่สัตว์
<laughs> ยิงไล่ ยิงไล่มัน
ยิงไล่ยิงไล่
หนีเข้าป่า
ไล่เข้าท้อง
<laughs>
โอเคตาไม่กลัวแล้วตานอนพัก
โอเคโอเค
ขอบคุณครับตา โอเคฮะทุกคนก็จบไลฟ์แล้วไปแล้ว
เฮ้ยจริงอ่ะไล่จริงเหรอนะ
ไลฟ์จริงตา
โอ้ยตายห่าแล้ว
เนี่ยเด็กๆชอบตาใหญ่เลยบอกความรู้เยอะ อะไรนะตายายแป๊ดกำลังมา ไอ้ตาที่เป็ดเนี่ย
เดี๋ยว
ไปเจอกันเว้ย
พักก่อน
เจอกันเดี๋ยวก็พักผ่อนฮะแล้วเดี๋ยวคืนนี้มี เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวคืนนี้มีคอนเสิร์ตนะฮะก็ไม่รู้จะได้ทำอะไรต่อ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่อุตส่าห์มาดูวันนี้ happy สุดๆครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน โลกมันกลมนะเนาะเจอกันครับบ๊ายบายฝันดีเฮ้ยฝันอะไรวะตอนนี้เออไปกินข้าวเย็นด้วยแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งอาจารย์บ๊ายบายทุกคนเจอกันครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ